สวัสดีครับทุกคน จริงๆ คลิปนี้ในช่วงของช่วงแรกๆ จริงๆเป็นจะเป็นตีกับ Ocean Environment แต่ผมลืมอัด ก็เพราะงั้นก็เลยจะกลายเป็นลง dungeon อีกอันหนึ่งแทนนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมลืมจริงๆ ตีเสร็จแล้วผมเพิ่งนึกออก ก็ enjoy ครับผม
จริงหรือเปล่า
โอ้ มันวิ่งใส่พวกกูวิ่งหลบ
<laughs>
มันวิ่งหลบกูวิ่งใส่อ่ะ
จริงๆโอ้โหแล้วคอเกมกันดีจัดอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเงียบไว้จุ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 
เหี้ยดีเกิน
มันมันมันคือตัวอะไรนะตัวที่เราจะไปสู้ตอนนี้
พายุหมุน
พายุหมุนติ้ว
พายุหมุน
ถ้ำ
ตัวอะไรบนที่สรุปตัวอะไร
มันคืออะไรนะ
ตัวอะไร
ถ้ำ copper
เนี่ยเออ
ถ้ำนั้น
อันนั้นอันนั้นไม่ยากอันนั้นไม่ยาก
โอ้โอ้ชิวละงั้นก็ไม่ต้องเอาจริงหรอกเอาแค่ดาบไปพอไม่ใช่
เห็นน้ำหมอกกับ easy นะ hard ก็ไม่รู้
ไอเนี้ย
ตัวสักแป๊บหนึ่ง
พร้อมเร็วจังวะกูยังไม่พร้อมเลยเพื่อนขอเวลา
โอ้โห ไอ
เก็บหินอยู่
แม่งแต่งเต็มเลยว่ะคนนี้
เชีย
มีคนแต่งเต็มด้วยเหรอ
ครับ
มึงจะมึงจะต้มอะไรนี่กวิน
ฉันจะไม่ยอมตายอีกแล้วล่ะ
เล่นมีคุก
โชว์
นึกออกแล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะบุกคือที่ไหน แมนชั่นไหม
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยน่าสนใจนะ
โอ้โหชาติไหนชาติไหนหาเจอ
ไหนเนี่ย
ไม่มันมีนี่
ตบรางวัล
มันเราสามารถ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี บอก biome ได้อยู่บอกพิกัดได้อยู่
ท่าน
อ๋อเออ
ตบรางวัลพลทหารเอาความคิดดี
คือที่ไหนวะไอ้บ้านบ้านคนเถื่อนนะนะ
ใช่พี่มันคือลัทธิเลเชอร์
เนื่องจากมีความคิดที่ดีท่านจอมพลสูงสุดเลยให้ของขวัญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านขอบคุณครับ
พระราชาเสด็จแล้ว
กูเจ็บท้องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย Minecraft อินโลอย่างนะ
พิธีนะเว้ย
สง่าสง่างามจริง
ทั้งหมดเงยน่ะ
โลโลโล โลโลโล
ๆไม่ไม่หอนจัด
ในที่สุดก็ถึงวันนี้จนได้
มันวันเดียวกันไม่เหรอ
เดี๋ยว เก็บเก็บ
ขอโทษท่านขอโทษขอโทษท่าน
ทุกคนเตรียมพร้อมหรือยัง
พอแล้วครับท่าน
เอาละครับท่าน
ศึกครั้งนี้ถึงจะไม่ใหญ่หลวง แต่เป็นศึกที่สำคัญ เพราะว่ามันอยู่ใต้เมืองของพวกเรา ก่อนที่เราจะออกศึกพลทหารตะวันก้าวขาออกมา เต้นให้เพื่อนๆดู ไม่ไม่เอาดีกว่าทำเสียงหมูเป็นกำลังใจเพื่อน
ถามดิ
ข้ามีอะไรจะทักข้ามีอะไรจะกล่าว
หืม
ให้ข้าทำอย่างนั้นข้าขอลาออกดีกว่า
เอา
ๆไปเราไปบุกกันดีกว่า
ยังไม่สนใจ
อูลาอูลา
มีมีอุลาไหมมีอุลาไหม
อุลาหายไปไหน
อูลา
อูลา
อุลา
อูลา
ปานออฟ
ใส่หมวก
ใส่หมวก
ตามเลยครับท่าน
นายพรานเปลี่ยนคนเรื่อยๆว่ะแต่นายพรานคนแต่นายพรานเมื่อวานไม่ไม่ค่อย work นะ
ดูนี่ครับท่านปิดประตูด้วยนะครับท่านเดี๋ยวโอ้ยอย่าแย่งกันลง
เยี่ยเบียดกันลงจัง
เข้ารูลงไปลงไป
เข้ารูใกล้ถึงแล้วครับรอผมแป๊บนึงหืมทำไมมันโล่งอย่างวะใครขุดอะไรโล่งๆขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้
ก็นึกว่าอะไร
ทำไมมันลึกจังวะ
นี่ครับท่าน ทางเข้า
เอาไปไหน
ไหนวะ
เอา
ไหนวะ
เชี่ยมันอยู่
เฮียกูยิงธนูเล่นอยู่
ตะวันยิงซอมบี้ไป
นี่ครับ ทางนี้ครับท่าน ดูนี่นะครับ
ระวังนะท่านนายพล
เฮ้ย
หึกูนี่หว่าระวังนะท่านจอมพล
ดูกันครับ ทุกคน
เราพ้น
ชินโซไหนอะ
กูเด้
โอ้ไม่ได้เอากุญแจลงมาว่ะลืม
เอ้ามันต้องเปิดก่อนเหรอ
ไม่เคยมาเลยอะ
เฮ้ยมันมีข้างใต้ด้วยเฮ้ยมี spawner ด้วยเหรอ
โอ้ย
แล้วก็
มีหมดแล้วที่เนี่ย
ใช่ใช่มันมี
อันเนี้ยมันต้องอันนี้ว่าต้องค่ายหมดของถึงจะเด้งมาใช่ปะ
มาด้วย
ตอนมันมี skeleton ยิงธนู
มันเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
มันขุดได้ไหมอะไอ้ spawn อะ
ไม่ได้
มาด้วย
ไม่ได้
น่าจะปักท้อนเหรอ
ปักปักก็ไม่เป็นผลปะ
มันขุดได้อยู่แต่มันขุดนาน
พีเกอร์
ได้ช่วยข้า
จอมพลท่านจอมพลไม่ช่วยแล้ว
ที ช่วยข้าที
ท่านขบวน
ไม่อยู่ไหนวะ
ซอมบี้เยอะมากท่าน
ใครโดนตัวลมไล่นะ
อู้
เหี้ย
ลุย
มาดิวะ
โอ้ตายสักที
คนมาข้างล่างกันยังไง
ท่านมันจะมีอีกมันต้องไปทางไหนวะแล้วเราจะชนะ
ข้างล่างไปสเปาข้างล่างไปสเปา
แล้วมันตีได้เรื่อย
อ้าว
ตีได้
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยได้กุญแจมาสองอันได้กุญแจมาสองอันทำไงอ่ะ อุ้ยได้สี่อันเลย
มันจะมี ที่ให้มึงมันจะมีที่ให้
ได้ห้าอัน
มันจะมีที่ที่ให้มึงไขอยู่อ่ะ
มีมีมี
ๆเนี่ยตรงตรงเนี้ยตรงห้องใหญ่เลย
นี่เหรอ
ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยเนี่ยแต่มัน
เปียว
ไหนพาไปไหนเลย
ท่านเปียวข้างเราจะตายท่านเปียว
โอ๊ย
ระวัง
เดี๋ยวข้างบนเห็นเห็นเห็น
ห้องนี้มีกับดัก
ก้อนก้อนสีน้ำตาลนะเอ้ยน้ำเงิน
กูขึ้นไม่ได้ก็บินต่อให้หน่อย
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วอ่ะ
มีอะไรไหมครับท่านห้องนี้
มีระวังระวังขวามือ
ว้ายท่านมันใหญ่มันเยอะเกิน
ต้องขอปิดตัวเองเป็นร่างอสูร
มันยิงเองจังหวะนี้แหละ
ระวังกับดักระวังกับดัก
คุณกับดักทีแล้วครับท่าน
ยังไง
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
ไม่มันจะดับของมามันจะดับของมา
ไม่ไม่กูใส่ไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยกุญแจกูไม่หายด้วย
นั่นแหละไม่รู้
มันทำเสียงอยู่แต่มันมันหมายความว่าไง
มันไม่มีของ drop ใช่ไหม
เออ
แต่มันทำเสียง
มาห้องนี้มาห้องนี้ตรง
ไม่
โอ้
ทำเสียง
ท่านเปียวท่านเปียวข้างเราจะตาย
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
อนุญาต
โอ๊ย
เฮ้ยท่านหล่นท่านหล่นช่วยหน่อย
ไม่ทันนะ
ท่านท่าน
ท่าน
ไอ้เหี้ยยิงธนูไม่เข้าเหรอ
ไปเข้าเด้งออก
ท่านเปียว
เราต้องลงไปสู้เหรอ
เกิดตรงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยได้พัน
อึบอึบอึบทางลงอยู่ไหนวะเฮ้ย
ฝากชุดเจ็ดยศของข้าด้วย
โอ้ยมันลมมันแรงเหลือเกิน
โอ้ยขบวนเยอะเกินขบวนเยอะเกินรีดีดรีดีด
เออ
Under lock and key เอา
กูได้โล่สวย
เอา
ไม่เหลือแล้วทำไมของกูหายหมดเลยวะ
มันเปิดได้กี่ครั้งอ่ะ
อยู่กับพี่มีของใครก็ไม่รู้เนี่ยของเหล็กของอะไร
มีเกาะเหล็กกับไอ้นี่ใช่ไหมพี่ โล่
ใช่ใช่ใช่โล่นี่นี่นี่
ดับดับวางไว้นี่เลยพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะวันตะวันมานี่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 มานี่มานี่มานี่
ตอนเปิดเราเมื่อกี้ตอน
ใช่ใช่กูมีกุญแจเยอะมาก
เออ
ไอ้เชี่ยโลกเกียรติยศกูอยู่ไหนวะ
กูก็มีเหมือนกันเอ้ยกูมีสองดอก
อ๋อมันต้องเปิดให้เป็นรูให้เปิดก่อนมันถึงจะนี้ได้
ใช่ต้องรอมันอ่ะ
เฮ้ยมีใครเห็นโล่พี่ไหม
ไม่เห็นนะ
โล่พี่อยู่ข้างล่างปะ
โล่เยอะเหรอ
ไม่มี
แบ็คคิวนี่เหรอใช่ปะพี่เกอร์พี่
ไก่อะไรเนี่ยไก่มาจากไหนนี่
นี่นี่พี่เกอร์พี่เกอร์นี่ปะ
ไหนวะ
พี่ฟิวอยู่ไหนวะ
ใช่
พี่อยู่หลง
เออนี่แหละ
พี่อยู่หลง
พี่พี่เป็นคนจีนเหรอ
ไม่ใช่
นี่ตะวันเปิดอันนี้ได้ไหม
ไหนไหนไหนไม่ไม่เดี๋ยวผม
มันอ้าปากมันเปิดได้ไหม
อ๋อไม่มันต้องมันต้องอ้าปากมันต้องมี item ข้างในมันถึงเปิดได้ต้องรอเรียนต่อไป
ไปเราไปกันต่อดีกว่าท่าน
ห้องไหนดี
จะไม่มีใครมารับข้าจริงๆเหรอ
ก็กำลังจะไปเนี่ยแหละ หาทางขึ้นก่อนพวกผมอยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ย
หามือทุกคนแยกกำลังออกไปหามือขวาของ
มือขวาท่านขาดเหรอ
โดนยิงไปตรงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยตายห่าเลย
อ่า
ท่านทำอะไรท่านเล่นธนูบอลทำไม
พี่เบี้ยอยู่ชั้นไหนล่างบน
เบน
เออล่างเลย แต่หาทางขึ้นไม่เจอตอนนี้
ต่ำสุดเลยไหม
ต่ำเลย
มันติดอยู่อ่ะเราต้องลง raid เรื่อยๆมันถึงจะอันนี้
อันนี้ตอนวันนี้เปิดได้ไหม
ไหนสวิตอยู่ไหน
อ๋ออันนั้น
เปิดไปแล้ว
เปิดไปแล้วคนละอันนะเฮ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้
เปิดได้อยู่เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เฮ้ย
อ๋อมันต้องขึ้นสีเหลือง
มีอะไรข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
นี่โดนพลิกโดนพลิก
อ่ะกวินเอาไปเอาไปกูแบ่งให้
ไม่ต้องดู
เดี๋ยวได้เปิด
อ้าวตก
ไปหาค้อนกูจะ
เฮียรู้งี้เราใช้สูตรโกเลมดีกว่าวะ
นี่ไงก็มีเปิดได้ มันเปิดได้คนละคนละครั้งหรือเปล่า ช่องเต็มเหรอ
ใช่ของช่องเต็ม
มันเปิดได้คนละครั้งหรือเปล่า
อยากได้ค้อนอ่ะ
ของกูเต็มของกูเต็มอย่าโยนของ
ฉันเห็นชื่อนายแล้วแต่ฉันไปทางไหนนายไปลงอะไรไปตรงนั้น
คอนมันคราฟได้ปะ
มันบอกว่าคนคนหนึ่งสามารถเปิดกล่องได้หนึ่งกล่อง แล้วมันหลายคนเปิดกล่องเดียวกันได้
ที่ได้ไอ้ แท่งๆอันนั้นมันมาไอ้แท่งมัน
เปิดได้
แล้วมันก็ขึ้น achievement เออคอน
เปิดได้คนละกล่อง แต่แค่ละ เอ้ย เปิดได้กล่องหนึ่งเปิดได้หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้ง
เอาแล้วอย่างนี้ทำไมไอ้พวกที่เล่นคนเดียวมันมันเปิดเรื่อยๆวะเฮีย
มันอัปเดตใหม่ด้วยไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหนเนี่ย
ใครมี
ขึ้นมัน
แจบ้าง
หนึ่งกล่องหนึ่งโวลต์หนึ่งโวลต์จะเปิดได้ครั้งหนึ่ง
ลองเปิดดิพี่
ช่วยด้วยเอ้า
สามารถหลายคนสามารถเปิดโวลต์โวลต์ได้
พี่วันช็อต
กันได้
พี่วันช็อต
เฮ้ยพี่เบียร์ผมเห็นชื่อพี่แล้ว
ข้าอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้มาสักพักแล้ว
แต่ทางแต่ผมจะบอกว่าทางทางของผมไม่มีทางลงไปอ่ะผมต้องลงไปหาพี่ด้วยการ
ได้เกาะเพชรเหรอ
พายุ มาได้เกาะด้วย
ได้เกาะพายุได้ไหมพี่อยากเล่นว่ะ
คนทิ้งข้าไว้ที่นี่เถอะ
เปิดไม่ได้วิน
พี่มาเป็นพระเอกเลยเนี่ย
วินไม่เคยเปิดกล่องนี้นะ
เปิดไม่ได้ผมเปิดมาแล้ว
นายเจ้าหลอกคนเดียวไม่ได้นะ
หลุดแล้ว
อะไรให้เปิดบ้างอะไรให้เปิดบ้าง
ข้าหลุดพ้นแล้ว
มันหนึ่งอันอันต่อหนึ่งครั้งไปแบบ
ข้ามาแล้ว <laughs> มาดีเซียสปันปัน
แบบคนหนึ่งเปิดได้เปิดได้ทุกอันแต่เปิดได้
ออฟมันมันเล็งกูอยู่ออฟฆ่ามันเอามันเล็งกูอยู่ออฟฆ่ามัน
อ๋อมันเกิดเพิ่มเรื่อยๆเลย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอาก็บินตก
โอ้ยเหี้ย powder snow
ป้าข้างล่าง
เอาไปเลยตายแหลกแหลกแหลกทานเรื่อยๆกัน มันต้องปักคอร์สไหมมันต้องช่วยไหมหรือมันเป็นเลดวะเดี๋ยวมันหมดเอง
เลดเลดมันเป็น
มันหมดเอง
ไอ้ลมมันใช้อะไรวะลมมันทำ
เล่นกูอยู่เล่นกูอยู่
มึงลองกดดูดิกดดูดิมึงลองกดดูดิปลาดูดิปลาดูดิแล้วก็โดดเอาไม่ปลาเหมือนเป็นอันเนี้ยปลาใส่ตัวเองอ่ะมันจะ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าใครไม่รู้
เอามันดอกกุญแจท็อป
เอามามามากูยังไม่เปิด
มาเอาดิ
เอ้ยเจอ
มันดอกหกดอกไอ้เหี้ย
ข้าดีใจมากเกินไป
กูเยอะจังวะ
ข้าดีใจเหมือนกัน
เมื่อกี้มันให้หกดอก
ท่านจะเอาไปตกแต่งเหรอ
เก็บมานิดนึงท็อปตรงข้ามยิงมา
ไปไงอะ
ในสถานการณ์ที่ขับขันจริงๆท่านจะอนุญาตข้าไหม
โดดไป
ข้าอนุญาตอัญเชิญได้
เราต้องใช้ step นี้ตั้งไอ้วอเฮ้ยพายุหมุนไปเลยเอ้า
ปาใส่กระวิน
ไม่รู้ดิ
ข้าหนาวข้าหนาว
ข้าหนาว
ก็หนาวเหลือเกิน
มันนี่หรือเปล่ากล่องละคนแบบหนึ่งกล่องได้หนึ่งคนเวลาเปิดอ่ะ
รู้แต่กล่องตะวันอันแรกที่ตะวันก็เปิดไม่ได้
อาจจะหมดแล้วอาจจะกล่องนั้นหมดแล้วไง
น่าจะเปิดแล้วเหรอ
ก็หมายถึงของในข้างในหมดแล้วก็เลยเปิดไม่ได้แล้ว
เอ้ยข้างล่างมียาพิษ
มั้งนะ
มันคือยาพิษเลยพี่
มาตอนนี้สุดไปเลย
กูงงเหมือนกันกูไม่เคยลง
ข้างล่างคืออะไร
เออไม่เคยมา
เอาเดสโน
เพื่อเอา hopper กลับบ้านนะทุกคน
ไม่นะ
เอาคนทรยศ
ท่านทำอะไรลงไปท่านจอมพล
เอาคนเหี้ยอะไรคนหารนายพราน
ข้าขอโทษ
ท่านนายพรานบอกทีว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
ท่านนายพรานคนนั้นเหรอหรือ
ข้าไม่เคยคิดเลยว่านายพรานจะเป็นอย่างนี้
เป็นสุดวิสัย
ทีมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยมันง้างเลย
ท่านนายพล
กดได้เลย
หัวหมา
ไม่ไม่กลับบ้านไปต้องทำโทษนะเนี่ย
ท่านกลับมากลับมาที่ของของท่านข้าไม่ได้เก็บอะไรไป
งานนี้มีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
เหี้ยกูตกใจหมดหันมาเจอ
พูดง่ายๆคือเป็น reflex ของวัยรุ่นนั่นเอง
กูจะแก่แล้ว
หมดแล้วเหรอข้างบนขึ้นไปดูยังวะ
เนี่ย
ขึ้นไปดู
เปิดได้สองคนอันนี้กูเปิดไปแล้วเอ้ยก็ไดมอนด์
ไอ้เหี้ยกูไปเห็นเขามันมันดูอันนั้นได้อะกวินเขาเรียกว่าไง
อะไรดูรูดเหรอ
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
ดูดูดูรูปที่มันอยู่ข้างในแล้วก็ถ้าเป็นค้อนก็กดเลย
ไม่ยอมออมบนนี้มีเตียงออม
ไม่มันแค่ซูมเฉยๆเกี่ยวกับของข้างใน
เนี่ยมึงดูดิ
กูได้เกาะเพชร Unbreaking สอง
ควายเอ้ย
วันนี้คัดไม่ทันนี่ตกเจ็บมาก
ไหนเหลืออีกป้าอย่าเปิดดีกว่า
เฮ้ยมี มีมี diamond ว่ะมี diamond เก็บเลยแล้วกันนะของแบบนี้
มีอีกบ้าง
มีเรื่องให้คุยกันอีกแล้วสินะท่านนายพลเอ้ยท่านนายพราน
ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
โอ้ที่ไหนวะเนี่ยไอ้พายุเหรอไม่น่านะ
ตกใจหมดเลยเชี่ยแม่งมอง
มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยไม่อย่างนี้นะ
เอาหมดแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ย
ใช่ข้างล่างเลยท่าน
โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้วที่สาม
เอ็นเอโพ
ไม่มีตัวบองเพชรด้วยว่ะอันนี้ต้องการ ขออนุญาตคุณถังขยะ
ท่านครับ หมวกหมวกท่านนะครับ
หมวกกิตติยศกูหายไปไหน ฆ่ากูไม่พอขโมยหมวกเกียรติยศกูอีก
โอ้ย
ไม่อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เคยลงเลยนะเนี่ยเหมือนที่เนี่ยครั้งแรก
คืออะไรวะตัวนี้
มันก็เป็น
บล็อกบล็อกไอ้นี่บล็อกหินเฉย
ไปดีกว่าเฮ้ยไปสุ่มต่อไปสุ่มต่อไปสุ่มต่อ
มันให้กูสามดอกเองอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้อะไรแอสเตอร์โพเทรีชาร์ดคืออะไร
โอ้ยที่เชเราไปทำอันนี้ทำไหใหญ่
ไหใหญ่
ไหเหีย
หายใหญ่
เอาไว้ทำ
หายใหญ่
เอาไว้ทำเร็วภาษาญี่ปุ่น
มีสุ่มไหมมีสุ่มไหมอยากสุ่ม
หมดแล้วหมดแล้วเมืองนี้หมดแล้วเว้ยเราไปคิด dungeon นี้ได้แล้วเว้ยทุกคน
เออเยี่ยม
เฮ้ยนี่คืออะไร
ซุ่มอีกไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
spawn monster ออฟ
หรอไม่เห็นมีเลย
พูดเลย
นี่ไง
เชื่อคนง่ายมันโง่หยอก
มันคือควอตเหรอ
มันเหมือน spawn มันเหมือน spawn monster เลยนะไอ้ตรงนั้นอ่ะ
วันนี้มีเตียงด้วยว่ะ
ว่าแต่ไอ้ตรงที่ตะวันต่อไปคืออะไรอ่ะกูก็สงสัยนาน
ที่สุ่มไงที่สุ่มที่สุ่มมามามาสุ่มมาสุ่มไปสุ่มได้สุ่มได้อันนี้สุ่มได้ออมมา
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงขึ้นไปยังไงวะนั่นอ่ะมันขึ้นไปยังไงทำไมบันไดมันขาดขาดต่อต่อกันวะ
มา
เฮ้ยไปทางไหนกันวะ
ปกติ
เราชนะแล้วพี่ตอนนี้
หมดใจไม่ซ่อมอันนี้
ดีใจแล้วนะทุกคนชนะครั้งนี้เป็นของเรา
อย่างมันยังไม่ชนะ
เชื่อใน top form ว่ะลืมไปตั้งสองอัน
ออกทางไหนอะท่าน
ดีจริงเลยที่ศึกนี้ไม่มีใคร
ผมตาย ดีจริงๆเลยที่หัวหน้าเรารอด
ไม่ โดนรอบปวงพระชน โดยคนกันเอง
ครับคุ้มไหมพี่ ต้องมีแล้วว่ะ ผมว่ามาตรการสุดท้าย
ตะวัน
ในการ
อันนี้กูหมดแล้วเพื่อน ช่องกูเต็มเพื่อน
โอ้แป๊บนึงกูขอจ้องหน้ามันก่อน อาจจะเป็นไปได้
เราสามารถหากุญแจได้จากไหนเนี่ย
จาก dungeon
กุญแจมันจะ drop ตรงไอ้กุญแจมันจะ drop ตรง spawner พี่
แต่ตอนเนี้ยเราออกทางไหน
นั่นเดี๋ยวพี่
พูดขึ้นพี่
ไม่เอาอะ
ขุดขึ้นมันก็จะรู้บ้านกูดิ
มันอันนี้
อ้าวนั่นก็ดีเลยดิ
โอ้ยดินดินดินรุ่น
มันอยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอทางเราเข้ามา
ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่ไม่เจอ
ตะวันตะวันทำเหี้ย
ได้มีเพื่อน
อ๋อเลยดีกว่าวะหาทาง
อยู่ใกล้กูสุดอะกวินวะหรือตะวัน
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หันหลังมา
โอ้ย
ไหนวะ
เราไปเสียบกุญแจอะ
ทางออกเราอยู่ตรงไหน
ข้าพยายามเช่นกันท่าน
ข้าจับได้แล้วท่าน
ไม่ใช่ทางนี้
ตามข้ามาท่าน
ไอ้เหี้ยกูรอตั้งนานมันเปิดไม่ได้ว่ะออ
ไป
แต่ว่ามึงเปิดได้คนเดียว
ขึ้นมาไม่ไม่เมื่อกี้กูก็ไม่ได้เปิดด้วยซ้
อ๋อเหรอมันเปิดไม่ได้อะ
รู้ไหนวะ
ไหนไหนไหน
มาหนึ่ง
หรือว่ามันต้องเป็นสีเหลืองๆวะ
ข้าจะ
จ้องให้ให้ค้อนมันโผล่แล้ว
นี่ไง
พอดี
ำนี่มีกอดไดมอนด์ด้วยอะ
กูพยายามจ้องอยู่ตอนนี้
มันคือเสียงอะไรวะ
เสียงซอมบี้มัน
ไม่พี่มันยังมีไอ้ลมอยู่
โอ้โหว้า
ตายยังท่าน
ถ้าไหนค้อนมา
ไม่รู้รอคอย
เจอแต่ขวานนะดิ
ขุดเลยแล้วกันดูนี้อันตราย
ไปกันเถอะ
ท่าน
ไทเทนอยากได้ไทเทนกูอยากบิน
ลน
กูอยากบิน
บินบินอยู่ฝนหยุดอะออมทำไงอะ
บินบิน
แตกดิรออะไรอะ
เล่
บินอยู่ฝนหยุดอะ
ข้ากลับแล้วนะสหาย
พวกข้ายังไม่สำเร็จภารกิจนะแดด
พวกข้าอยากได้
อย่าบอกนะท่านมอง
ค้อนทอ
ข้าทิ้งของ
โอเค
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ข้าขอโทษข้าคุณผิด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 
โดนรอบกองพระชน